เมื่อวานนี้ตั้งแต่เก้าโมงกว่าพรรคประชาชนเปิดแถลงข่าวนะครับโดยชมในนามพรรคการเมืองฝ่ายค้านใหญ่ที่สุดและผู้นำฝ่ายค้านในสภาหัวหน้าพรรคคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแถลงเรียกร้อง
ค่ะ
ให้นายกรัฐมนตรี ยุบสภา จากประเด็นคลิปเสียงที่เกิดขึ้นโดยคุณณัฐพงษ์ระบุว่านี่คือฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ความเชื่อมั่นที่มีต่อนายกรัฐมนตรี สูญหายไปหมดสิ้นเนี่ยนะครับตัวชม คุณณัฐพงษ์เมื่อวานนี้แถลงระบุนะครับว่าคลิปเสียงหลุดฮุนเซนแพทองธาร เป็นฟางเส้นสุดท้ายของนายกที่ทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการบริหารราชการแผ่นดินจนหมดสิ้นแล้ว ทางออกเดียวที่จะแก้ปัญหาประเทศได้คือรัฐบาลที่ชอบธรรม ต้องมาตามกลไกประชาธิปไตย และก็ย้ำว่า
การรัฐประหารไม่ใช่ทางออกค่ะ
จุดยืนพรรคประชาชนภายใต้รัฐสภาชุดนี้
เราจะไม่เป็นรัฐบาล
เพราะฉะนั้นไม่ตั้งรัฐบาลไม่เป็นรัฐบาล และก็บอกต่อไปนะครับว่าการใช้ช่องทางอื่นหรือ
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกภายใต้หน้ากระดานการเมือง
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ย
ไม่ใช่ทางออกค่ะ
เพราะฉะนั้น
เรียกร้องให้นายกยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งครั้งใหม่เลือกนายกคนใหม่
พร้อมกันนั้นก็ส่งสัญญาณไปถึงพรรครัฐบาลซึ่งเขาประชุมกันเมื่อวานนี้เนี่ยว่า
ให้ประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกัน
ทั้งนี้เมื่อถามว่าการยุบสภาจะไปเข้าทางกัมพูชาไหม สมเด็จฮุนเซนปล่อยคลิปเพื่อจะให้เกิดปรากฏการณ์เหตุการณ์นี้เนี่ย คุณณัฐพงษ์ระบุว่า
ถึงแม้ยุบสภาแล้วแต่รัฐบาลรักษาการสามารถใช้กลไกในระบบราชการปัจจุบันแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศได้อยู่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าการยุบสภาจะทำให้เกิดสุญญากาศแต่
สูญญากาศตอนนี้คือ
ภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นเรียกร้องให้ยุบสภา ไม่ใช่การลาออก แล้วก็รวมถึงรัฐประหารไม่ใช่ทางออกของประเทศ
เสียงหลุดถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับที่คุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ทำลายความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อการบริหารราชการแผ่นดินของคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกไปจนหมดสิ้นแล้วดังนั้นด้วยบริบทสถานการณ์ทั้งหมดที่เป็นอยู่ครับจุดยืนของผมจุดยืนของพรรคประชาชนคือการที่เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจในการยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนรวมถึงการส่งข้อเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันถ้าท่านคิดเห็นตรงกันเช่นเดียวกับพวกเราถ้าท่านไม่ได้ต้องการอยู่ในอำนาจต่อเพื่อต่อรองตำแหน่งต่างๆเราขอเรียกร้องให้ประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกันเอ่อถ้าสมมุติวันนี้มีการประกาศออกมาว่ามีการยุบสภาเราพร้อมเลือกตั้งทันทีครับตอนนี้โครงสร้างภายในพรรคต่างๆเรามีความพร้อมเต็มที่กลไกการปฏิวัติรัฐประหารไม่ใช่ทางออกแน่นอนในขณะเดียวกันบริบททางการเมืองเสียงสสในสภารวมถึงแคนดิเดตนายกแบบที่เป็นอยู่ถ้าลองกางออกมาดูทั้งหมดอาจจะมีหลายส่วนที่ต้องตั้งคำถามอยู่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นทางออกให้กับประเทศจริงๆนะครับคือการยุบสภาในเรื่องนี้ก็ทราบว่าเดี๋ยวมีทางผู้ร้องนะครับที่น่าจะเข้าไปร้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็พรรคประชาชนเองเนี่ยเราเองก็มีจุดยืนที่ไม่อยากจะใช้กลไกใดๆนะครับที่เป็นกลไกที่ฝั่งตรงข้ามที่เคยใช้เป็นกระบวนการนิติสงครามทำลายล้างนะพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมาจากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าในแต่ละส่วนใครจะยื่นร้องอย่างไรก็อาจจะให้เขายื่นไปตามกระบวนการที่เขามีช่องทางอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของพรรคประชาชนเองเนี่ยเราก็เรียกร้องอย่างเดียวณตอนนี้นะครับก็คือเรียกร้องให้นายกใช้อำนาจของตัวเองในการยุบสภา
ท่านผู้ชม ถ้าสำรวจตรวจสอบดู นี่จะเป็นพรรคหรือเป็นกลุ่มการเมืองเดียวนะครับที่เห็นว่าการลาออกไม่ใช่ทางออก
ค่ะ
การยุบสภาคือทางออกคือเรียกร้องยุบ